ผมเนี่ยภูมิใจในตัวน้องจริงๆเลย
ไม่มีนิย
คุณเปียโนเนี่ยสมมติผมบอกว่าผมจะกลับบ้าน
รักนั้นต้องเป็นแบบไหน
ตีหนึ่งครึ่งใช่ไหม แล้วตอนนั้นน่ะคือตี 1:10อะ
อยู่ที่หัวใจ
ตี 1:30 เป๊ะๆจะมีข้อความส่งมาหาผมเลยว่าแบบว่า
ข้างซ้าย เรียกร้องให้โอเคกับเธอ
ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
ก็คือรั
ต้องตั้งนาฬิกาปลุกแน่
ก มันไม่มีเหตุผล
แน่นอน ตั้งนาฬิกาปลุกแน่นอน
ใด
ใช่ไหม
รักเพราะเธอคือเธอ
ตั้งนาฬิกาใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยาย
นับทุกวิ นี่ชอบเลยผมแบบบอกเขาเลยผมโอ้โห
รักก็คือรั
ชอบมาก ตามหมดไม่สนว่าอยู่กับใครชอบจริงๆ
กคำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่สนว่าเธอจะเป็นอะไร
ภูมิใจเลยนี่ภูมิใจเลยอะ แบบตามเวลาเป๊ะๆเลยเพราะปกติสมมุติผมบอกว่า
เพียงเรามีแค่หัวใจ ก็เพียงพอแล้
ผมกลับตี 1:30อะ จะกลับจริงๆประมาณแบบ
ว
ตี 1:50 ตี 2อะไหลๆไป ประมาณเนี้ยตี 1:30เป๊ะๆคือแบบโอ้โหทั้งข้อความทั้งโทรศัพท์